สวัสดีครับผม สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับ อยู่กับผมครับ ช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel ครับ วันนี้เราก็จะมาดูรถแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ครับ มาดูกันว่าเขาเอาขึ้นกันแบบไหนครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ หรือว่าบางคนก็เคยเห็นแล้วแหละ ประมาณนั้นครับ เราเคยเห็นแต่ขุด ไม่เคยเห็นขึ้นแล้วก็ลง
เอ้า
เอ้า
ติดน้ำซิ่ง
เฮ้ย ไม่ใช่เด้
เล่นลงผมติดตามมานานแล้วเนี่ยชอบลงคลิปโป๊
เฮ้ย ติดเหลืองเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอา
ช่องนั้นให้แอดมินทำไปแล้วอ่ะ
อ๋ออันนั้นช่องสำรองเหรอ
ใช่ใช่ช่องสำรอง
ที่ชอบลง story รูปโป๊อะนะ ผมชอบมากเลยอ่ะ
โอ้
ติดตามอยู่
โหเดี๋ยวนี้สบายนะแซมวิ่งอ่ะที่ก่อนนี้ไม่มีแอร์ครับ โอ้เดี๋ยวนี้มีแอร์ไม่อยากลงจากรถเลยอ่ะ
ยังติดตามมาเดิมนะอย่าเพิ่ง
โอเคโอเค
ลงคลิปทุกวันนะลงรูปทุกวันนะ
อ่า อ่าอ่า
เดี๋ยวไปดู story ทุกวันเลย
อ่าเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้ครับ
เดี๋ยวแอดมินจัดการด้วยนะ
เดี๋ยวโทรไปบอกแอดมินว่าให้ลงทุกชั่วโมงชั่วโมงอ่ะ
อ๋อแบบเด็ดๆเลยนะ โอ้ผมติดตามเพราะนี่เลยนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้
อะ เราเคยเห็นแต่เขาขุดอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับมาดูวิธีการขึ้นฮะ
นี่นะ
มาดูวิธีการขึ้นครับขนย้ายแมคโครนะครับผมขึ้นเทรลเลอร์ ปึ๊บ
มันจะให้โกยต้นปล่อยให้น่ะ
พูดอะไรครับ พูดตัวไหน
ต้นปล่อยต้นนี่น่ะ
อ้าวงานเข้าแล้วครับ
กี่ต้นครับ
ถึงกับ
สาม สาม
บอกครับแกยัง
ยังเลยไหนจะแก่
เดี๋ยวแป๊บ
อ้าว
แกถึงน้องพูดนี่นะ
อ๋อนี่
จ้ะ
แกเล่นไปตะกี้น่ะ
งานเข้า งานเข้าครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ กำลังจะย้ายรถเลยครับ ฮะ เอา
แล้วก็ เขาจะให้ไปซื้อต้นข่อยให้ นี่เนี่ยสามต้น ลงไปก่อนลงไปก่อน
อ้าว
ไป ลงไปก่อน
อ้าว งานเข้าเลยไปทำอะไรให้เจ้าของนาไม่ถูกใจเนี่ย ฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ อยู่ดีๆก็
กลางลำเลยอ่ะ
ต้องเอารถลงกระทันหันน่ะ
เขาให้ไปขึ้นต้นคอยให้ เขาเรียกบอก
งานเข้าแล้วครับ งานนี้ บอกเลยว่า ต้องเอารถลงด่วนครับ ไปไปไป พอ อือหือ กลางลำเลยครับ มาบอกแบบกลางลำแบบนี้ บอกเลยมีเรื่องไม่ดีแน่นอนครับ เก็บงานให้เขาไม่เสร็จหรือเปล่าหรือว่ายังไง เอ้า ถามแซมที่เป็นไร ทำไมถึงเอารถลงอ่ะ กำลังย้ายแล้วไปทำอะไรให้เขาไม่ถูกใจหรือเปล่า ฮะเขายืนมาคุมรถเลยอ่ะ
มันมีเรื่องนิดหน่อยพี่
มีเรื่องอะไรอ่ะ
เพราะว่าขุดผิดที่หรือเปล่า
จริงนะ
เออ เพราะว่าเดี๋ยวให้รออยู่นี่ก่อน
เออแล้วขุดเสร็จแล้วด้วย
ไปขุดที่เขาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าลงก่อนลงก่อน
กลางลำเลยเด้
ดูอ่ะเดินไปแล้วนะ
เออ
รอก่อนแต่หกล้อหนีหมดแล้วอ่ะ
หกล้อหนีหมดแล้วอะ ทำไงอะตอนเนี้ย
ดูดิดูหน้าตะตุงดิ เครียดเลยนะ
งานเข้าแล้วดำกรีน เขาจะแจ้งตำรวจไหมเนี่ยแซม เขาจะแจ้งตำรวจไหมเนี่ยเขาถึงให้เอารถลงอ่ะ
ดูดิดูชาวบ้านเต็มถนนเลยเต็มนาเลย
เฮ้อ แซมถึงกับปวดหัวหัวจะปวดเลยงานนี้ ทำไงแซม
เดี๋ยว
เท่าแก่500
ต้องถามตะตุงอ่ะผมไม่รู้เรื่องอ่ะไม่รู้เรื่องผมย้ายรถอย่างเดียว ขุดผิดนาหรือเปล่าวะ
แล้วก็ <laughs> นู่นที่เราขุดครับเสร็จแล้วครับ แต่งยังสวย มันเข้าเลย
เดี๋ยวไปเอารถมาพายปอนไปกินข้าวกันแล้วค่อยมาขับในแผลวันนี้
เกิดทำไมถึงเอารถลงกระทันหันนะไปทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะฮะ
เฮ้ยมัน
ฮะ
ไม่ลืมทำให้เขา
แน่ เออแต่ตุงนี่ โอ้
จะได้บอกเพื่อนว่าเขาไปกินข้าวก่อน ได้บอกป้า
โอ้ เขาสั่งเท่าแก่น้อยไว้หรือเปล่าเท่าแก่น้อยลืม นายลืม
นายลืม นายลืม
โอ้ ไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ต้องเอารถลงกะทันหันครับ ตาตุงก็ตัวดีอ่ะ
เอารถพี่แซมไปก็ได้ เดี๋ยวค่อยมา
ให้เพิ่นลง ลง เอาลง